สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ตะวันจะมาแนะนำในการ เลือกพันธุ์ชะอมนะคะ เพราะชะอมเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ เพื่อน เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งปลูกเนาะ หรืออยากจะปลูกเราเวลาที่เราไปซื้อเนี่ย เราจะได้รู้ว่าพันธุ์อะไรที่เราควรจะปลูก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ นู่นคนตัดชะอม วันนี้ชะอมที่บ้าน ออกแตกดีเลยค่ะเพื่อนๆ พันธุ์นี้นะคะที่บ้านพี่ตะวันปลูกก็คือเป็นพันธุ์พื้นบ้าน หรือเขาเรียกกันพันธุ์โบราณ พันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆยอดจะใหญ่ค่ะ ยอดของเขาจะใหญ่และหนามจะนิ่ม หนามไม่ถี่ แล้วข้อจะห่างและยอดของเขาเนี่ยจะออกมา3กิ่งเลยเนี่ยค่ะ และพันธุ์นี้จะออกตลอดเลย สีของเขามันจะเป็นสีเขียวอ่อน ชะอมมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีถึง 3-4 สายพันธุ์เลย ถ้าเป็นพันธุ์เกษตรเพื่อนๆพันธุ์เกษตรยอดจะใหญ่ ยอดใหญ่ แล้วหนามจะใหญ่ ยอดจะใหญ่ฝันนี้ค่ะ พันธุ์เกษตร หนามจะใหญ่ ใหญ่ตาม ข้อตรงนี้ค่ะลำต้นของเขาจะใหญ่และหนามจะใหญ่ แต่ยอดของเขาก็จะ ก็ใหญ่ตาม แต่ทีนี้ว่าตรงช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆบางที พันธุ์นั้นจะมีแค่2ช่อ แต่ของเราเนี่ยคือสามกิ่งก็ยังอ่อนอยู่ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอีกพันธุ์หนึ่ง พันธุ์ ยอดเล็ก หนามเยอะแต่ยอดเล็กเนี่ยยอดเล็กนี่หมายถึงออกมาแค่นี้เองนะเพื่อนๆอย่างนี้ไม่ได้ละ ก็ไม่ออกอีกพันหนึ่งนะอย่างเงี้ยคือไม่มีหรอกมันจะออกมาแค่นี้เองนะ ออกมาแค่เนี้ยเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่ารู้สึกว่า มันจะมี อยู่ มันมีหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่พันธุ์เกษตรเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเขียวเข้มเลยอันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์โบราณที่บ้านพี่ตะวันปลูก แล้วเราก็ขยายพันธุ์เองค่ะเพื่อนๆดูยอดแต่พันธุ์นี้ดีอย่างคือมันจะออกตลอดทุกหน้าเลย พันธุ์นี้นะคะ ถ้ายิ่งต้นเล็กนะคือหมายถึงว่าถ้าเราตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆยอดจะใหญ่ ยอดของเขาใหญ่นะคะแต่ถ้าสูงปล่อยให้เขาสูง ชะอมเนี่ยถ้าทุกอย่างเลย พันธุ์ทุกอย่างถ้าเราปล่อยเขาสูงยอดจะเล็ก ยอดจะเล็กยอดมันจะไม่ใหญ่เราต้องแต่งอย่างเงี้ยค่ะแต่งให้มันอยู่ระดับเนี้ยเพื่อนๆแล้วมันจะออกดีมากเลยค่ะ ดูยอดเลยคะเต็มไปหมดเลยวันนี้พี่ตะวันก็เข้าสวนตัดชะอม เดี๋ยวไปดูคนตัดกันดีกว่า วันนี้สายละ พอดีเมื่อเช้า ออกสวนสายไปหน่อยว่าจะเสร็จงาน นี่ค่ะ ดูยอด แปลงตรงนี้ของเราปลูกเป็นแปลงใหม่นะคะเรายังไม่ได้เต็มที่เลย4 เดือนฝ่าเราเก็บขายได้ละจริงๆแล้ว3 เดือน2 เดือนเราก็เริ่มได้แล้วค่ะแต่ถ้าพูดถึง4 เดือนเนี่ยคือหมายถึงว่ามันแตก แต่กิ่งได้เยอะเลย ตรงนี้เดี๋ยว ตรงระหว่างตรงนี้เดี๋ยวพี่ตะวันจะ เอาเม็ดฟักทองแฟงมาปลูก เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูพันธุ์นี้นะ เนี่ยค่ะเป็นพันธุ์โบราณเนี่ยเห็นไหมต้นมันยังเล็กอยู่เพื่อนๆมันก็จะดูข้อมดูดิแล้วมันอ่อนน่ากินค่ะ บางทีนะเพื่อนๆมือใหม่เนาะเราไปซื้อกิ่งพันธุ์เนี่ยบางคนก็ไม่รู้ว่ามัน อย่างเดียวกันนะบางทีมันก็ไม่ ซื้อมามัน มีเพื่อนทางบ้านว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยแตกยอดมันแตกมาหน่อยเดียวแล้วมันก็แก่มันเป็นที่สายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ การเลือกสายพันธุ์ชะอมเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ถ้าเราไม่รู้เราไปเจอสายพันธุ์ที่มัน ออกมานิดเดียวแล้วมันแก่ มันก็ได้ผลผลิตไม่ดีแล้วมันก็แตกยอด แตกยอดไม่ อันนี้คือวันสองวันมันก็แตกยอดขนาดนี้แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่มันแตกยอดน้อยหรือไม่ค่อยแตกมันก็หลายวันหน่อย ถ้ามันเป็นพันธุ์ ไร้หนามคือชะอมไร้หนามก็มีนะคะเพื่อนๆแต่กลิ่นของเขามันจะไม่หอม เหมือนชะอมที่มีหนาม ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยม ชะอมที่มีกลิ่นหอมแล้วก็มัน กลิ่นมันๆนะ ชะอมเนี่ยคือกินเข้าไปมันจะมีรสชาติมันๆเนาะเหมือนทอดใส่ไข่ทำอะไรมันก็จะอร่อย แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะเพื่อนๆพื้นที่เหมือนที่เรา อยู่ บางพื้นที่เขาปลูกชะอมไร้หนามก็ดีนะคะมัน ไม่เจ็บมือแต่ว่าที่บ้าน พี่ตะวันนี่มันเป็น หนามมันห่างข้อมันห่างแล้วเพื่อนๆดูว่ามันหนามมันเล็ก มึงถ้าเป็นลุงตัดนี่ลุงไม่ใส่ถุงมือเลยนะ คนตัดไม่ใส่ถุงมือเลย ดูยอดเพื่อนๆดูดิชะอม ชอบแสงแดดนะแสงแดดแล้วก็น้ำ ถ้าเราปลูกที่ร่มเนี่ย ชะอมไม่ออกยอดนะคะยอดจะกิ่งหงิก ไม่โดนแดด ดูมะละกอต้นนี้ค่ะ โหเพื่อนๆมาดูมะกอต้นนี้นะคะ อันนี้มันเป็นมัน เขาเรียกมัน5 นาที โอ้ยมะกอต้นนี้เหลืองแล้ว มีเหลืองด้วย เพื่อนๆเดี๋ยวจะเพาะเม็ดไว้นะ เพาะเม็ดไว้เดี๋ยวเผื่อเพื่อนคนไหนมาเที่ยวหาจะได้แบ่งพันธุ์ไปเนาะ เนี่ยค่ะดูดิ อันนี้เราจะให้เขาออกหลาย ต้นเราก็สับพอเขาเกิดมาเราก็สับเห็นไหมแล้วเขาก็แตก ตัด ฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเลือกพันธุ์ชะอมนะคะ เราก็ เหมือนเราไม่รู้เนาะ เอางี้ดีกว่าเราก็สังเกตแล้วกัน ถามที่ร้านแล้วกันว่า พันธุ์อะไรแล้วมาจากไหน แล้วเราสังเกตที่ ตอของมันก็แล้วกันแต่มันก็จะดูยากหน่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราสังเกตที่กิ่งมันละกันกิ่งที่เราจะซื้อเนาะ ถ้ามันมีหนามเยอะเราก็อย่าไปเอาเนี่ยค่ะ เห็นไหมอันนี้มันไม่มีหนาม มีก็มันก็ห่างมันก็น้อยเล็กๆเนี่ย เล็กๆเองห่างๆเราสังเกตนี้กันแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเราซื้อตามสวนเราจะรู้เลยนะถ้าที่สวนไหนเขาปลูกพันธุ์อะไรเราจะรู้เลยเนาะ แต่ถ้าเราไปซื้อตามที่ร้านเราไม่รู้แต่เราก็ถามแม่ค้าเขาดู แต่แม่ค้าเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้ปลูกขายเนาะเขาก็จะ เขาก็ ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่านะ อันนี้มันบินเห็นไหมเพื่อนๆดูดิ แค่วันเดียวนะคะชะอมเนี่ยมันจะแตกตามข้อดูนะ เนี่ยมีเพื่อนทางบ้านนะถามพี่ตะวันชะอมไม่ค่อยแตกยอดเลยอะ พี่ก็มีความรู้สึกว่า ทำการที่เราทำเกษตรด้วยกันนะอยากให้ชะอมเขาแตกยอดอย่างนี้มากเลยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยค่ะมันก็เป็นรายได้ของเราอีกทางหนึ่ง พี่ตะวันว่าการทำเกษตรเนี่ยมันดีที่สุดละ ดีที่สุดเลยสำหรับ พี่นะ มันเงียบสงบแล้วมันก็มีความสุขดีอยู่ในบ้านมันไม่ต้องไปใช้ชีวิตที่แบบ วุ่นวาย กับสังคมที่ บางครั้ง การใช้สังคมข้างนอกมันก็เป็นชีวิตที่วุ่นวายที่ มันไม่ค่อยสงบเนี่ยอยู่ในสวนนี้สงบมากเลยค่ะเพื่อนๆตื่นเช้ามาแล้วได้ยินเสียงนกร้อง พี่ตะวันจะพยายาม ทำสวนให้ดีมากกว่านี้ ปล่อยทิ้งมาเพราะว่าไปทำงาน แต่จะพยายามมาทำให้ดีกว่านี้แล้วก็ให้ความรู้เพื่อนๆทุกคนเลย นะคะเราจะได้เป็นเพื่อนเกษตรรักการเกษตรหรือไม่คนที่ ชอบแต่ไม่ได้ทำแต่ชอบเนาะ คนตัดอยู่นู่น วันนี้พี่ก็จะมาตัดชะอมนะคะเพื่อนๆถ้าคนไหนที่อยากจะ ปลูกไปกินหรือปลูกไปขายเนาะเราก็เลือกดูพันธุ์นะคะมันมีหลายสายพันธุ์ สังเกตดู สังเกตแล้วก็ถามคนที่เขาทำขายก็แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเราปลูกขายเราก็อยากให้มันมีออกยอดนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็อยากให้มันแตกยอดมีผลผลิตใช่ไหม แล้วพันธุ์นี้นะเพื่อนๆพี่ตะวันบอกได้เลยต้านทานโรคมาก พันธุ์เรียกว่าปลูกไว้2,000 ฝ่าเนี่ย ปีหนึ่งอ่ะจะถ้าพี่ คือถ้ามัน ไม่ได้แก้ไขมันอ่ะมันก็จะมีตายแค่ต้นสองต้นนะแต่ถ้าเราแก้ไขรีบแก้ไขมันก็ไม่ตาย ถ้าเรา ไม่ได้แก้ไขมันเงี้ยมันก็มียุบตัวลงบ้างเพราะว่าเชื้อรา หนอนกินราก เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ บางครั้งก็แทบจะไม่มีเลย นะบางเจ้าโทรมาบอกว่าทำไมของเขาสวนเขานะมันหงิกแล้วมันไม่ออกยอดนะทั้งสวนเลย มันก็แปลกนะพี่ก็เลยบอกว่ามันเป็นที่สายพันธุ์หรือเปล่าพอถามเขาว่ามันสายพันธุ์เขาเป็นยังไงเขาเล่าให้เราฟังเราก็เลยโอ้มันเป็นที่สายพันธุ์ละเพื่อนๆมันเป็นที่สายพันธุ์ค่ะ แต่ถามว่าแล้วถ้าเราไม่ได้สายพันธุ์เนี่ยมันก็ออกเหมือนกันค่ะแตกยอดเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราก็ดูแล เขาหน่อยเนาะถ้ามันเป็นอะไรก็แล้วแต่ชะอมเนี่ยเพื่อนๆจำไว้นะเป็นโรค ใบหงิกใบงอใบเหลืองใบอะไรก็แล้วแต่ ตัดเลยค่ะ ตัดตรงช่วงโคนไร้ใบไปเลย ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะพอตัดแล้วเราใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน แต่ก่อนอื่นต้องตัดก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นดีอีกครั้งหนึ่งเขาก็ออกยอดให้เรา ถึงจะมีผลผลิตไม่ได้เยอะตามสายพันธุ์ แต่เขาก็จะฟื้นตัวขึ้นมาดีเหมือนเดิม ให้ตัดแต่งกิ่งไว้ก่อนแล้วก็รักษาคือใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนฉีด ให้น้ำเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้น เดี๋ยววันนี้พี่ตะวันจะทำคลิป วันนี้จะปล่อย2คลิปเลยอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะ ทำได้หลายอย่างเลยค่ะวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ตะวันวันนี้จะทำฮอร์โมน ฉีดฆ่าหนอนเป็น สูตรที่แบบบ้านๆเราเนี่ยค่ะมันฆ่าไม่ฆ่าหรอกแต่ว่ามันคุมให้มันน้อยมันตายมันก็ตายน้อยแต่ว่ามันก็ปลอดภัยกับเราแล้วก็กับคนกินด้วยเนาะ นี่สวนชะอม วันนี้พาเที่ยวสวนชะอมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ